เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมอยู่กับผม Nenine นะครับผมวันนี้เราจะกลับมาเล่น minecraft 1.18 อีกเช่นเคยนะครับผมเอาล่ะวันนี้เราก็จะมาล้อมรั้วหมู่บ้านนะครับผมคือล้อมรั้วบริเวณอาณาเขตบ้านผม ก็เดี๋ยวเราจะล้อมแต่ตรงนี้นะครับผม ไล่มาลงไปข้างล่าง ใช่นะครับผมเราต้องไล่ลงไปข้างล่างด้วย แล้วก็ล้อมตรงนี้นะครับผมตามจุดตามลูกบ่วงของผมเลยอย่างนี้นะครับผม นี่ แล้วก็ล้อมไปเลย เพื่อแบบกันซอมบี้เข้าถึงแม้มันจะไม่มีซอมบี้มาเลยก็ตามนะผม ก็คือถ้าผมจะไปล่า ไปฟาร์มเลเวลเนี่ยก็ต้อง ออกจากกำแพงเรานะผมเขาเรียกกำแพงแล้วกันนะไม่ใช่รั้วแล้วมันเป็นกำแพงนะเนี่ย เดี๋ยวเราล้อมรั้วไปเดี๋ยวล้อมไปเรื่อยๆนะผมก็เดี๋ยวไปขุดหินเพิ่มหินมีน้อยมากตอนนี้นะ ซึ่งเดี๋ยวหินเนี่ยเราสามารถไปฟาร์มแถวบ้านเราได้นะครับผม แต่ว่าเรามีถ้ำหินย้อยเพียบเลย มันก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ล้อมตรงนี้ขึ้นมา เอาขึ้นมาอีก โอเค ก็ล้อมด้านนี้นะครับผม หินหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่ง รั้วกำแพงหินนี่39ก้อนเนี่ยก็ได้พอประมาณอยู่นะ ซึ่งผมก็ต้องใช้จำนวนเป็นร้อยๆ เป็นประมาณ 3-4 stack ไม่ดิหมู่บ้านนี่มันกว้างมันต้องประมาณ 10-20 stack เลยมั้งเนี่ย มันจะแบบเปลือง เหล็กมากพอสมควรเพราะว่า เราต้องเอาเหล็กไปขุดไอ้นี่ไงหินเนี่ย ซึ่งมันก็แบบ คุ้มไหมไม่ค่อยคุ้มแต่ก็ไม่เป็นไรไม่ได้ว่าเลย งั้นก็เดี๋ยว ขุดหินก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ เอาสัก stack สอง stack ก่อนค่อยมาเรื่อยๆ ถ้าขุดเยอะเนี่ยผมกลัวว่ามันจะไม่ได้ทำอะไร เจอเหล็กด้วยพอดีเลย ก็ดีเหมือนกันนะผมจะได้แบบเอาไปทำ pickaxe เพิ่มได้นะครับผมตอนนี้เหล็กก็ยังอยู่เยอะเหมือนเดิมแหละ ก็คือไม่ได้กลัวว่าจะหมดหรอก แต่กลัวว่าจะต้องกลับไปขุดเพิ่ม เพราะว่าผมขี้เกียจขุดเยอะไงยังมีถ่านด้วยป่ะ ดีเลยครับ โอเคถ่านไม่มีละ ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มถ้ำได้อยู่นะครับผมก็โอเคก็โอเคเลยนะ ขุดจนกว่า pickaxe แตกแล้วค่อยไปทำอีกอันต่อนะครับผม ก็เดี๋ยวจะปักท็อตนี้ด้วย ปักก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวลืมนะครับ ปักตรงดินนะเพราะว่าถ้าผมปักตรงหินเนี่ยมัน เดี๋ยวเวลาขุดแบบปักท็อตมันจะหลุดนะครับผมไม่งั้น เครียดปักใหม่นะครับปักให้มันแบบพอประมาณพอมันเกิดมันไม่ได้ monster มันไม่ได้เกิดในที่แบบ มืด มืดแล้วอะคือแบบว่ามันเกิดได้แต่มันถึงว่า คือแค่ระดับความสว่างนิดๆหน่อยๆมันก็พวกมันก็ไม่เกิดแล้วแต่พอใช้ก่อนนี่ มันต้องสว่างจัดๆถึงจะไม่เกิดอะไรอย่างนี้นะครับผมมีข้อดีนะผม แบบว่าเหมือนเป็นการตกแต่ง หน้าบ้านตกแต่งบริเวณบ้านไปในตัวด้วยการฟาร์มหินตรงเนี้ย ก็ดีนะครับผม ตรงนี้ก็สามารถสร้างห้องได้ห้องหนึ่งเลยเนี่ยพูดถึงมันก็ไอเดียผมก็ไอเดียดีเลยนะ โอเค ก็แบบว่าห้องนี้เนี่ยเก็บไว้ก่อนเอาละก็เดี๋ยว ขุดตรงนี้สักหน่อย นั่นก็เสร็จละ เดี๋ยวไหนๆก็ขุดไปแล้วนี่ก็เดี๋ยวตกแต่งนี้ไปด้วยไปในตัวแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวขอตัดไปก่อนแล้วกันนะผมให้เป็นห้องสี่เหลี่ยม ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวขอขุดตรงนี้ก่อน เนี่ยแค่นี้ก็น่าจะสวยแล้วนะครับผมเราสามารถทำเป็นห้องห้องหนึ่งได้เลย อาจจะทำเป็นห้องใส่เก็บสมุดก็ได้นะน่าจะเป็นไอเดียที่ดีเลยนะครับผม อย่างนี้เดี๋ยวปักถอยก่อน ปั๊บ แล้วก็เดี๋ยว คือเราขุดแบบนี้ก่อนให้มันดูแบบเละๆหน่อยเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาพวกบล็อก พวกเนี้ยบล็อกหิน แล้วก็เอาไปเผาเนี่ยทำให้บล็อกเรียบอ่ะ เอ้ยบล็อกอีกบล็อกหนึ่งอีกแบบนึงอ่ะมันมีหลายแบบเลยบล็อกหินนะครับผม มันจะได้ดูเรียบดูสวยขึ้นนะครับผมอะไรอย่างนี้ ชอบแบบนี้นะผม <laughs> เดี๋ยวอุดก่อนเลยแล้วกัน โอเคนะ ก็กดตรงนี้ด้วย โอเคทีนี้ภูเขาเราก็แบบดูเรียบเนียบขึ้นมาแล้วนะครับ แต่งทางหน่อยนิดหน่อยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวหินได้มาประมาณ2 stack ก็ถือว่าสุดยอดใช้ได้ ก็แต่ผมจะไม่ใช้ blackstone นะblackstone นี้หินที่มันอยู่ในถ้ำดำๆนั่นแหละ เพราะว่าblackstone นี่มันหามันขุดมันหาง่ายหาโคตรง่ายเลยแต่แบบ คือมันอยู่ในถ้ำลึกอะแล้วผมขี้เกียจลงไปด้วย เดี๋ยวแบบถ้าว่างเดี๋ยวไปลงไปฟาร์มเอานะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามา เอาหินมาเจียดีกว่าแล้วผมเขาเรียกว่าการเจียนะผมให้มันกลายเป็น แบบนี้นะผมอ่ะเราก็เลือก ปึ๊บ กดรัวเลย อ้าวชิบเป่งแล้วทุกคนกดผิด โอ้ย ไม่น่าเป็นไรมั้ง เดี๋ยวเก็บcobblestone ไว้เอ้ stair ครับผมโอเคมันเป็นบันไดนะครับผม บันไดหิน มาวางต่อเลยนะครับผม ค่อยๆวางนะครับผม คือมันก็น่าจะได้ประมาณ เอ้ย เอาจริงพูดถึงstack นึงมันก็ไม่น่าจะพอแหละ นะครับผม เป็นเพราะความไฟของผมด้วยที่ให้ไอ้นี่มัน เผลอไป เอาผิดอันนะผม ผมก็มั่นใจนะว่าผมกดถูกอันนะ รู้ไปเลย ช่างมันนะผมเดี๋ยวขุดใหม่ก็ได้ โอเคหมดแล้วนะครับผมก็แบบไม่มีอะไรแล้ว โอเคเดี๋ยวไปขุดมาเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับผมก็ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มันก็โอ้โห ไปไม่ค่อยได้ไกลเท่าไหร่ เดี๋ยวขุดมาได้สัก 2-3 stack ก่อนแล้วกันมันจะได้คุ้มๆหน่อยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมไปขุดได้ stack หนึ่งแล้วนะครับผม โอ้ แบบว่าแพ็คเหล็กมันขุดค่อนข้างไวมากเลยนะครับผมก็ แต่อายุการใช้งานมันก็ก็พอควรอยู่พอกับสมกับเป็นเหล็กมันอยู่นะครับผม มันซีเรียสนะครับผมก็ผมมีเหล็กเยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราขุดลงไปอีกสักหน่อย เพราะว่าขุดลงลึกๆหน่อยก็ได้เพราะบางทีตื้นเกินมันก็แบบ มันก็ดูไม่ใช่ห้องละ ถ้ามองจากนี้มันก็ดูสูงนะมัน คือข้อดีคือผมก็ทำเหมือนทำได้อีกห้องหนึ่งไปเลย ก็ดีเหมือนกันนะ มา อีกสักหน่อย ห้องแบบเนี้ยถ้าขุดดูแล้วมันเหมือนน้อยแต่จริงๆมันโคตรเยอะเลยทุกคน มันดูแล้วไม่ใช่น้อยๆนะผมก็แบบจะเยอะ เดี๋ยวผมจะขุดด้านนี้ไปด้วยนะผมอีกสัก 2-3 บล็อกให้มันเป็นห้องห้องหนึ่ง คิดไปด้วยทำไปด้วยอะไรอย่างงี้ก็น่าจะแบบ อนาคตเราจะได้ไม่ต้องมาทำห้องสมุดแบบนี้ให้เสียเวลานะครับผมก็คือ ข้ามตอนไปเลยอะไรอย่างงี้นะครับผม แบบเราใช้ทางลัดเลยโดยการ ทำห้องไปด้วยขุดหินไปด้วยอะไรอย่างงี้คิดไปได้ว่าเราจะทำแบบไหนนะครับผม ก็ ไม่มีอะไรมากหรอกก็ห้องนี้มันผมก็แบบว่าเพิ่งเคยทำแบบนี้ครั้งแรกนะปกติผมก็ไม่ได้คิดอะไรแบบ create อะไรแบบนี้หรอกคือคิดแค่ว่าแค่จะเล่นไม่ได้ว่าแบบมาตั้งใจเล่นอะไรอย่างงี้ เพราะว่าทำ อัดเกมด้วยไงพออัดเกมปุ๊บผมก็แบบมีไฟในการทำอ่ะ มันก็ทำให้ผมแบบอยากตั้งใจมากขึ้นนะครับผม เอาละเดี๋ยวขุดต่อเลยแล้วกันนะครับผมผมก็จะขุดจนกว่า pickaxe จะแตกอ่ะแตกปุ๊บค่อยหยุดก่อน มันไม่น่าจะทนได้นานขนาดนั้นหรอก มันความคงทนอยู่ที่ประมาณ600มั้ง500 600 durability อ่ะ มันแปลว่าความคงทนนะครับผม เดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราขอปักแล้วก่อน มันค่อนข้างมืดไปหน่อย ตรงนี้บล็อกโอเค2ท็อตนี่ก็เหลือๆแล้ว บักท็อตแค่2อันเนี่ย พูดถึงตะเกียงจะสว่างกว่านี้อีกเพราะว่า มันเหมือนในชีวิตจริงตรงนี้ว่าเวลามันอยู่ในขวดโหลเนี่ยมันจะกระจายแสงมากขึ้นไม่เหมือนแบบ ไม่เหมือนแบบตอนปักเพียวๆอย่างเงี้ยมันต่างกันนะผม โอเคน่าจะขุดน่าจะแตกนี่แหละ แปะไม่แตกโอเค มันค่อนข้างอึดอยู่นะครับผม ก็แบบว่า เป็นอุปกรณ์ที่แบบว่า หนึ่งในอุปกรณ์ที่เริ่มต้นที่ดีพอสมควรเลยนะครับผม โอเคเราก็น่าจะได้ห้องประมาณนี้เดี๋ยวขุดอีกหน่อย ยังไม่แตกโอเคแตกพอดีเลย ก็เดี๋ยวปักเขาก่อนแล้วกันนะครับผมก็โอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปเกียร์หินเกียร์เป็นกำแพงก่อนหินกำแพงก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่ามีอะไรไหมแบบว่า ต้องแก้ไขตรงไหนไหมแบบจะได้ทำเลยทำก่อนนะครับผม โอเคไม่น่ามีแล้วผมเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมโอเคไปกันเลยนะครับผมไป แต่ว่าไปนะข้าวผมก็โตเต็มเลยนี่หว่า แล้วเดี๋ยว ล้อมภูเขาเสร็จก่อนแล้วค่อยมาเก็บก่อนแล้วกันนะครับผม วันนี้เวลาเหลือเฟือ เนี่ยดูพวกพืชเราโตเต็มเลยนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลย เก็บตุนไว้ก่อนเลยนะผมแนะนำเลยนะ ว่าเก็บตุนไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเอ้ยเก็บตุนไว้ก่อนพวกเนี้ย อ้อยพวกพืชเนี่ยเก็บตุนไว้เพราะในอนาคตนี่แบบ มันจะจำเป็นกับคุณมากเลยนะครับผม ละดูเหมือนว่าผมจะได้มา3 stack กับอีก11อันนะผมกำแพงหิน ก็ได้เยอะมาก เยอะพอสมควรเลยนะครับผม เดี๋ยว ตรงนี้ปุ๊บโอเค3 stack นี่น่าจะเยอะอยู่นะน่าจะเยอะมากเลย โอเค pickaxe ยังเหลืออยู่เดี๋ยวก็พังหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะไปครับไป ทำ pickaxe เพิ่มแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวอันนี้ก่อน ผมล้อมตรงนี้เลยกันส่วนฟาร์มอ้อยนี่จะขยายดีไหมไป ผมว่าขยายฝั่งนี้ดีกว่านะเนี่ยให้ฝั่งนี้มันขยายไปหน่อย นะครับผมให้มันดูเป็นผามากขึ้น อะไรอย่างนี้ ฝั่งนี้ไม่ต้องไปขยายมาละเพราะว่ามันเป็นผาเหมือนกันแต่เป็นผาที่เราไม่มีหมู่บ้านเนี่ย ไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็เลยแบบช่างหัวมันแล้วก่อนแล้วกันนะ เอ้ยช่างหัวมันก่อนแล้วกันนะครับผม พูดเร็วลิ้นจะพันนะครับผม เดี๋ยวเราต้องค่อยๆลง ไปนะครับโอเค ต้องรีบ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค นี่ล้อมภูเขานี่น่าจะพออยู่นะ อาจจะเผื่ออาจจะถึงไปถึงข้างล่างนู่นเลยก็ได้ ก็เดี๋ยวลอง ทำไปเรื่อยๆเอ้ยลองติดลองวางบล็อกไปเรื่อยๆผมไม่รู้จะพอไหมจะพอที่จะล้อมรั้วหมู่บ้านได้ไหม ซึ่งผมก็เสีย pickaxe เหล็กไป2อันแล้วนะครับผม น่าจะพออยู่แหละขอให้พอแล้วกันนะถ้าพอก็เป็นอะไรที่คุ้มมากเลยนะครับผมเอาละผมติดมาถึงตรงนี้ละ ไม่รู้ว่า จะเอาโหช้อปปิ้งมาอีก โอเค ข้อความแจ้งเตือนเยอะมาก นะครับ เดี๋ยวเราติดไปถึงตรง ข้างล่างนู่นเลยก็กันนะ เอาไงดีให้มันคุ้ม เอางี้ว่ะใช้วิธีนี้ ติดลงไปขั้นบันไดเลยเขาเรียกว่ารวบรัดตัดตอนนะครับผม ก็เดี๋ยวขอทำงี้ก่อนแล้วกันนะผมก็มันการประหยัดเวลาก็ขอตัดไปเลยแล้วกันนะครับผมโอเคไปโอเคผมก็ติดในลักษณะแบบนี้นะมันอาจจะดูแบบ ทุลักทุเลไปหน่อยเพราะว่าแบบผมก็ต้องค่อยๆหาทางลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าผมพยายามติดให้มันคุ้มค่าที่สุดนะผมแบบไม่อยากให้มัน ไม่อยากวางแล้วมันเสียไปเยอะนะผมเพราะว่าบล็อกหินเนี่ยมัน ข้อดีคือมันอย่างว่ามันเกลี่ยมาเกลี่ยเร็วนะผมมันไม่ได้เอาไปอย่างดีมันไม่ได้ ต้องผ่านกระบวนการเผาก่อนถึงจะเอาไปเกลี่ยได้อะไรอย่างนี้ นี่ยังข้อดีนะเนี่ย งั้นนี่แบบโอ้โหซวยเลย เดี๋ยวขุดออกแล้วกันดินข้างๆ เพราะว่ามันมีบั๊กไงเนี่ยถ้าดินมันเชื่อมกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมทำให้ดู ถ้ามันเชื่อมกันแบบเนี้ยเดี๋ยวนะ มีอันไหนเป็นตัวอย่างบ้างเนี่ยไม่มีโอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าแบบว่ามันเชื่อมกันแบบนี้ทุกคนมัน ลักษณะแบบไหนพูดไม่ถูก อ่ะแบบนี้ทุกคนเนี่ยเดินได้เลย เนี่ยผมเดินได้เลย คือมัน เราต้องติดให้ดีๆนะผมต้องเช็คด้วยนะครับว่าเราติดตรงไหนพลาดบ้างเพราะว่าถ้าเราปิดติดพลาดเนี่ย ซอมบี้จะเข้ามาได้แล้วเข้ามาได้คนในหมู่บ้านเราก็จะซวยนะผม ตายครับ แต่ถ้าผมวางมันถูกต้องให้วางให้มันดีๆเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรหรอก มันขึ้นอยู่กับคนวางนะผมว่า วางดีแค่ไหนนะผม เอาละ ต้องติดสองชั้นละบางที่เนี่ย เดี๋ยวนะ อ่ะล้อมอย่างนี้ไปเลย มันใกล้จะมืดแล้วด้วยนะตอนนี้ โอเค คือผม รู้สึกมือสั่นยังไงก็ไม่รู้ ทั้งที่ผมก็เล่น Minecraft แทบทุกวันนะ ช่วงเนี้ยเพราะว่าต้องทุ่มเทนิดนึงนะครับผมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ซึ่งก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่เป็นกำลังใจให้นะผมแล้วก็ ที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับผมก็ขอขอบคุณมากเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะเราถึงข้างล่างนี้ละ เราจะขุดหินเพิ่ม โอเคหินหมดแล้วจริงๆด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวไปขุดหินเพิ่มก่อนเลยแล้วกันนะครับผมโอเคงั้นก็ไปกันเลยแล้วกันนะครับผมไป โอเคทุกคนก็ผมได้ประมาณ2 stack กับอีก22อันนะเนาะมันก็มากกว่าอันเดิม11อัน <laughs> เพิ่มมันก็11อันเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวเราต้องหาที่ขุดหินใหม่ละเพราะว่าตรงนั้นมัน หินมันเริ่มจะน้อยลงแล้วเพราะว่า ถ้าผมขุดขืนขุดต่อนี่มันจะทะลุไปตรงไอ้นี่ละ ตรงทางขึ้นที่ผมใช้ขึ้นไปทางฟาร์มกับระหว่างฟาร์มวัวกับโลรอยซับที่ผมสร้างมาเมื่อวานนี้นะผม โอเคเดี๋ยวมารวมเราต่อล้อมรั้วต่อเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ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  ก็เดี๋ยวจะตัดเป็นช่วงๆแล้วกันนะเพื่อว่า มันจะได้ไม่เปลืองเวลาเรามากเท่าไหร่นะครับผม แบบว่าเนี่ยแบบเนี้ยที่ผมบอกเนี่ย ถ้าเป็นบล็อกถ้ามันชิดกันเนี้ยปึ๊บมันขึ้นได้เลยนะครับผม ซึ่งเราขึ้นได้แต่ผมไม่รู้ว่าสิ่งมีชีวิตอย่างอื่นเนี่ยขึ้นได้หรือเปล่านะ ไม่เคยลอง รู้สึกว่า NPC น่าจะขึ้นได้นะ NPC เนี่ย NPC มันขึ้นได้หลายอย่างหลายอย่างอยู่ มันขึ้นเป็นอยู่ โอเคมาวางต่อนะครับผม ตอนแรกผมน่าจะวางได้ประมาณ 40% กว่าๆเลยนะ น่าจะวางได้ประมาณนี้นะผม ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็เยอะนะครับผม ถือว่าเราลองไปได้เยอะแล้ว มันดูใหญ่นะ จริงๆมันอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรอก โอเค เราลองต่อไปเลยนะผม หมดแล้ว stack หนึ่งนะครับผม เรียบร้อย โอเค ผมว่าผมเจองานหนักแล้วนะทุกคน หมู่บ้านมันไม่ได้กว้างแค่นี้นี่หว่า มันกว้างกว่านี้อีก อันนี้บ่อน้ำของหมู่บ้านด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราล้อมหมู่บ้านเราล้อมบ่อน้ำไว้ด้วยนะครับผม เราจะได้ใช้ตรงนี้ไว้ทำพวกประมงบ้างนะครับผม ซึ่งมันจะเชื่อมกับถ้ำย้อย มันก็ไม่ใช่ว่าบ่อน้ำนะ เหมือนเป็นแค่แอ่งน้ำเล็กๆ อ่ะงั้นมีฐานด้วย โอเคก็ดีเลย เพราะเอาจริงๆผมไม่เคยมามองฝั่งนี้นะว่ามันจะมีตรงนี้ด้วย แบบในชีวิตนี้ไม่ได้มองตอนที่เล่นมานะ ก็แบบมองแต่แบบในหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้สนใจอย่างอื่นเลย ซึ่ง แบบว่าไง คือผมโคตรตาถั่วเลยไม่ได้สังเกตอะไรบ้างเลยว่า หมู่บ้านผมเนี่ย หมู่บ้านที่นี่มันมีอะไรบ้างนะผม คราวหลังนี่ต้องช่างสังเกตแล้วนะผม เวลาไปเจอหมู่บ้าน พูดถึงหมู่บ้านนี่ผมก็ไปเจอหมู่บ้านที่อื่นมาเหมือนกันนะ อยู่ทางนู่นนู่นไกลมาก ไกลแสนไกลเลย ไม่ขนาดหรอก มันก็ไม่ไกลขนาดหรอกครับผม มันก็แบบไกลมาก ไกลพอตัวอยู่นะ เพราะว่า มันเหมือนข้ามอีกฝั่งทะเลหนึ่งแล้วมั้งนะ โอเค ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้ว ผมว่า cobblestone น่าจะหมดก่อนแล้ว ต่อไปเลยนะครับผม ก็ผมจะล้อมจนถึงตรง เดี๋ยวปักหมุดไว้เลยตรงนี้นะครับผม ตรง นี้นะครับผม อันนี้พอ แล้วก็ที่เหลือก็เดี๋ยวตามเก็บเอา เก็บรายละเอียดที่เหลือเอานะครับผม ซึ่งก็มันผ่านมา 20 นาทีกว่าๆแล้วนะครับผม ถ้าไม่ได้ตัดออกนะ เอาละเดี๋ยวขอ ตัด นี่แล้วกันนะ ตัด นี่กัน ตัดภาพไปก่อนแล้วกันนะผม ใช่นะผมเพื่อเป็นการประหยัดเวลาให้กับเรานะผม โอเค ก็ตัดไปเลยกันนะผม โอเค let's go ผมจะลองทำในสิ่งที่ผมไม่อยากทำเลยนะ มันเสี่ยงต่อชีวิตผมมาก แต่ก็ต้องทำนะผม โอเค มา ผมจะโดดลงตรงน้ำตรงบล็อกนั้นนะครับผม โอเค มา หนึ่ง สอง สาม โอ้โหย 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 ซีดเลย เกือบตายนะผม เกือบ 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 ไม่เป็นไรเจ็บเล็กน้อยถึงปานกลางนะผมโอเค ผมก็ได้ มา3 stack กับอีก17อันนะผมเราดีได้เยอะกว่าเดิม pickaxe เหล็กก็พังไปแล้วอันหนึ่งนะผมเหลืออีก2อัน เหลืออันครึ่งหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปตรงนั้นเลยแล้วกันนะครับผมโอเค เดี๋ยววิ่งเยอะนะผมเดี๋ยวมันจะหิวไวนะครับผมงั้นเราก็มาวางต่อเลยแล้วกันนะ ให้มันจะเสร็จ น่าจะพอแล้วเนี่ย เฮ้ยเราน่าจะทำได้ประมาณ 60% แล้ว จากการเดาดูนะ โอเค ย้ายมานิดนึง แล้วก็ทุบบ้องอยู่ด้วย แล้วก็ต่อขึ้นไป อ๋อโอเคนะครับ บ้านเรานี่ปลอดภัยขึ้นเยอะเลยนะผมถ้าล้อมรั้วนะครับ แต่ความจริงแล้วมันไม่ต้องล้อมรั้วก็ได้นะ แต่ผมล้อมดีกว่าผมชอบนะผม ดูเหมือนกำแพงปราสาทอะไรพวกนี้มากกว่า <laughs> อะไรอย่างนี้ โอเค ล้อมนี้ปุ๊บ ไอ้แท่นปรุงยาที่ผมหามาได้เนี่ยถ้าสังเกตเห็นที่บ้านผมมันมีที่มันวางบน crafting table เนี่ย เอามาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งนะผมมันก็มีพ่อมดเหมือนกันนะผมก็เลยขโมยโดมาเลย เพราะว่าไม่ใช่ของหมู่บ้านเราไงผมก็เลยแบบไม่ได้ ถ้าของหมู่บ้านเราเนี่ยผมไม่เอานะผมไม่เอาของหมู่บ้านผมไปหรอก โอเคเดี๋ยวเราก็ อุดเติมดินด้วยให้มัน balance กันนิดนึงนะครับ มันจะเรียบขึ้นโอเค รู้สึกว่ามันจะดูจะมืดมันจะดูเหมือนว่ามันจะมืดไวนะ จริงๆผมก็คิดไปเองแหละบางที <laughs> ไม่รู้บางทีก็คิดไปเองนะว่ามันเหมือนจะมืดเนี่ย มันดูฟ้ามันครึ้มๆไงไม่รู้ อย่างนี้แล้วกัน โอเค ต่อขึ้นไป ปึ๊บอ่ะใกล้ถึงตรงนี้ละ เรียง อุ้ยอีกไกลเนี่ย โอ้มันน่าจะแบบใช้เวลานานมากเลยนะเนี่ย ผมว่านะผมขอตัดรวดเดียวเลย ขอตัดตอนที่ผมลองรั้วเสร็จแล้วดีกว่านะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะผม ใช่เพราะว่ามันเกินมันก็นานมาละ โอเค อีกประมาณสัปดาห์กว่าๆนะครับผมซึ่งก็ ไม่น่าจะพอต้องขุดมาเพิ่มอีกแหละ งั้นก็เดี๋ยวตัดไปกันเลยแล้วกันนะผมโอเคก็ไปกันเลยแล้วกันนะผม let's go เอาล่ะผมก็ เติมหน้าดินอย่างนี้หน่อยนะผมให้มันดูสูง ว่าผมจะเอาบล็อกดินเนี่ยไปเติมเอ้ยไปอุดเอ้ยไป <laughs> ไม่ใช่บล็อกดินนี่บล็อกไอเนี่ยกำแพงนะผม เดี๋ยวขอลงก่อนนะ โอเคเจ็บนิดนึง ก็เดี๋ยวจะอย่างนี้นะผม อ่ะนี่นะครับ ก็เดี๋ยวนี่อยู่นี่ละผมก็จะอุดถึงตรงนี้นะผม ซึ่งเราใช้อีกสักประมาณ stack หนึ่งก็น่าจะพอแล้วเดี๋ยวผมขุดตรงนี้เลยแล้วกันนะเพื่อ มันไม่ต้องไปไหนไกลนะผมอ่ะถือว่า ใกล้เสร็จแล้วนะผมก็ภายใน part เดียวก็ได้อยู่นะผม นึกว่าจะใช้เวลานานนะผมก็เดี๋ยวตัดไปกันเลยแล้วกันนะผมโอเคไปกันเลย let's go ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม เหลือแค่ตรงนี้อีกนิดหน่อย แล้วก็วางโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวขุดดินออกนิดนึงนะผมไม่ให้มันเป็นดิน มันจะได้ไม่ต้องเชื่อมกันนะถ้ามันเชื่อมกันเดี๋ยวเราจะโดดขึ้นได้ไง เอาละ ขุดนี้ออกไปเลยนะครับ โอเคแค่นี้จะพอแล้วนะผมอ่ะ ล้อมรั้วในหมู่บ้านของเรานะครับ mission ก็ ผ่านแล้วนะครับผมโอเค ต่อไปเรื่องอีกเรื่องหนึ่งของเรานะผมก็คือ เก็บเกี่ยวข้าวก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันบนนั้นเลยแล้วกันนะผมโอเคก็ไปกันเลยกันนะผมไป ทุกคนได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะผมเดี๋ยวก่อนอื่นเราเริ่มต้นจากข้าวก่อนเลยแล้วกันนะ โอเคมา ข้าวนี่ก็โตเต็มแล้ว เหลือปลูกให้มันเต็มไร่นะผมก็จะ เป็นที่สวยงามมาก ซึ่งของเรากว้างขึ้นมากจากเวอร์ชัน 1.7 เลยนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็เอามาได้ปลูกคืนนะครับผม ซึ่งขอ spoil ไว้นิดนึงนะครับว่าเนี่ย การที่ผมจะทำฟาร์มพวกฟาร์มเหล็กอะไรพวกนี้ฟาร์มแกะอะไรพวกนี้ได้นะผมจะต้อง จัดการ Ender Dragon เสียก่อนนะครับผมเพราะว่า จัดการบอสตัวนี้แล้วเราจะได้ไม่ต้องค้างคาอะไรแล้วนะผม ซึ่ง ไม่นานหรอกผมเชื่อผมนะว่าไม่นานผมน่าจะจัดการ Ender Dragon ได้แล้วนะผม ผมจะไม่ให้มันพลาดเหมือนตอน เวอร์ชัน 1.17 นะเนาะเพราะว่าผมนั้น ไปลบเกมเฉยเลยนะครับผม มือวิลานไปเองนะครับผม ไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่ได้นะครับผม บอกเลยว่า รอบนี้ผมต้องเอาให้มันดีกว่าเดิมนะครับ คือสัญญากับทุกคนไปแล้วนะผมว่าจะทำให้มันดีกว่าเดิมก็จัดตามคำสัญญาเลยแล้วกันนะ มา เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับผม นี่แครอทเราก็ แบบว่าโตเต็มที่นะแต่ผมผลิตทีนึงนี่เยอะมาก แต่ผมจะปลูกแครอทน้อยสุดแล้วเพราะว่าแครอทผมก็ไม่ได้ใช้ทำอะไรนะครับผม ผมจะเก็บแครอทไว้แลกของกับพวกวิลเลเจอร์อย่างเดียวแล้วกันนะ ว่าเราจะฟาร์ม emerald ด้วยในอนาคตเพื่อ สมมติว่าผมทำฟาร์ม พวกวิลเลเจอร์ที่เกี่ยวกับสมุด enchant พวกนี้ผมก็จะมี emerald ไว้ในการแลกของไว้เลยนะผม คือทำดักไว้ก่อนเลยนะผมมันจะทำให้ผมนั้นสบายมาก มันจะทำให้ผมไม่ต้องแบบเสียเวลาไปนั่งฟาร์มพวก ไอพวก emerald พวกนี้เลยนะครับผม คือผมขอบอกเลยนะ ฟาร์มฝรั่งนี้ผมจะได้ผลผลิตโคตรถึงโคตรเยอะเลยทุกคน อ่ะไม่เชื่อลองดูนะผม นี่เก็บแค่ไม่กี่ต้นนี่ผมได้ตั้ง stack กว่าๆละ ผมคุ้มนะคุ้มมาก แล้ว villager ส่วนใหญ่ในหมู่บ้านนี้ก็รับแลกแต่มันฝรั่งด้วยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากเลยแบบว่า กินทั้งหมดก็เอาไปแลกมันซะเลยนะผม อะไรอย่างนี้ ผมจะแลกเผื่อๆไว้ก่อนแบบว่า เพราะว่ามันมี limit ในการแลกนะผมสมมติว่าผมแลกมากเกินไป villager ก็จะไม่รับละ ก็ต้องรอไปสักวันสองวันใน minecraft ก่อนถึง villager จะกลับมารับแลกเหมือนเดิมนะครับผม ก็เดี๋ยวขอเก็บพวกอ้อยพวกขนมปังเอ้ยพวกมันฝรั่งเศสก่อนแล้วกันนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยแล้วกันนะผมก็ โอเค ไปกันเลยแล้วกันนะผมไปผมเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะผมก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คผลผลิตกันดีกว่านะว่ามันจะได้เยอะขนาดไหน ซึ่งผมจะเอาไปใส่ที่กล่องทีเดียวเลยนะ ก็ผลผลิตผมนั้นแยกไว้อยู่ที่ในหมวดหมู่อาหาร อ่ะเอ้ยเดี๋ยวอ้อยเก็บไว้ใน ดีเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ อ่ะอ้อยเก็บไว้ในนี้แล้วกันนะครับผม เก็บไว้ด้านล่าง เอามานี่ โอเค มาได้ประมาณ2 stack อีกกับ33อัน ส่วนพวกแครอทนี่ก็ได้เยอะนี่ มาแครอทได้ stack หนึ่งกับอีก57อันนะครับผม พวกดอกไม้ก็ทิ้งไว้ข้างล่างเลย ส่วนน้ำฝรั่งเราได้3 stack 4 stack เลยนี่หว่า4 stack กับอีก32อันนะครับผม คือตอนเนี้ยมันฝรั่งเต็มตู้เลยนะครับผม แล้วก็ส่วนมันฝรั่งเสีย poison potato นะครับผม มันก็จะเราจะได้แค่ประมาณ3อันเองเจ็ดอันเองครับ โอเคซึ่งผมก็มีอาหารมากพอละตอนนี้ ก็คืออยู่ได้อีกยาวเลยถ้าผมทิ้งฟาร์มนั้นไว้เลยสมมตินะ โอเคสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยเลยแล้วกันนะครับผมก็ที่สำคัญเลย กด Subscribe กันเยอะๆเลยครับผมแต่ว่า ไม่มีใครกดติดตามมานานแล้วนะครับผมหิว Subscribe มาก ดูเราข้างนอกเราก็ชมบรรยากาศหมู่บ้านเราปลอดภัยมากขึ้นนะครับผม ก็ตามนี้นะผม ก็แบบ ดูอะไรมีอะไรดูมีแบบดีขึ้นมากเลยไม่เหมือนเวอร์ชันที่แล้วอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ก็ขอ กำลังใจเยอะๆเลยแล้วกันนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ